กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเกม Fall Guys นะครับ เป็นเกมที่เปิดฟรีแล้วนะครับบน Epic Store สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้นะครับผมย้ายแพลตฟอร์มจาก Steam มา Epic Store นะครับ เป็นเกมฟรีด้วยนะครับ ยอดผู้เล่นตอนนี้ทะลุไป 60,000 กว่าคนแล้วนะครับ เยอะกว่าที่อยู่บนแพลตฟอร์ม Steam เกือบ 5 เท่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผม อันนี้ผมเล่นครั้งแรกเลยนะ ไป เรามาอยู่กันในเกมครับผม เกมนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากครับเกมนี้เป็นเกมแบบภาพสดใสน่ารักเลยนะ โอ้โหนี่เราอยู่ตรงนี้ เป็นไอ้โม่งสีชมพู ไป โอ้ย โอ้โหโคตรเยอะเลยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันเอียงอย่างนั้นนะอุ้ยเอาล่วงเอาไม่ไป โอ้อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยไปโดน <laughs> ไป โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอียงเอ้ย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 อึบอึบอึบ โดดไป เอ้ยรอดรอด โอเคเลย ไปฝั่งซ้ายโอเค ผมมากองอะไรกันตรงนี้เนี่ย หวัดดีสหายโอ้เรายังไม่ไปครับจังหวะนี้ เรายังไม่ไปครับ โอเคไป เอ้ยขึ้นขึ้นมันเอียง เอ้ยสีเหลืองสีเหลืองอุ๊บ เอ้ยเอาสีเหลืองไป โอเคเดี๋ยว โอ้ยรอดพอดีครับ อุ้ยมีคนเข้าไปแล้วคนหนึ่ง ไวจัง รอฉันด้วย โอ้ยสีชมพูไป เอ้ยเอ้ยเอียงแล้วโดดโดดโดด โอ้ยโคตรปวดเลยเกมนี้ เอ้ย โดดไป อ้ายเดี๋ยวแมวโอ้ยโอ้ยโอ้ ตกกันหมดเลย โอ้ไม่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 ขึ้นขึ้น สีชมพูเข้ามาแล้วโอ้ยเดี๋ยวโดด โอ้ยเอ้ย ไปไป โอเค โอ้ยผมรอดแล้วทุกคนโอเค โอ้เส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้า รอดแล้วครับทุกคน เกือบไม่ทันนะดูดิ ที่30กว่าแล้วว่า อ๋อนี่ดูคนอื่นเล่นได้โอเค ดูบักส้ม เอ้ยดูตัวนี้เป็นเป็ด skin เป็ด ดูครับว่าใครจะเข้า38แล้วเหลืออีก2คน เอาคนตกไปแล้วเอ้ยสับปะรดโอ้สองคนนี้เข้าทันครับ โอ้ทันพอดีสับปะรด ที่เหลือก็ตกรอบโอเค โอ้รอดครับผม <laughs> นี่ผมไม่หวังเอาที่หนึ่งอะเนี่ยเอาแค่แบบสนุกสนุกก็พอ <laughs> ไปด่านให้ลึกที่สุดอะ พยายามตั้งใจเล่นครับ โอ้ย24คนโอเคไป ไปเลย โอเค โดดโอเครอด อะไรวะเนี่ย ไม่รู้หลบไปสิ ขวางทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว เอ้ยโอเคผมรอด โอ้ย เอ้ยโหลดโอเคเอา <laughs> ล่วงหมดเลย ด่านนี้ยากจริงครับทุกคน โอเค <laughs> โอ้ยากมาก เอาเขาอย่างนี้หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้โอเค รอดแล้ว ผมรอดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามาตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่เอ้ยอย่าไปโดนไอ้เขียวๆนี่มันเด้ง โอ้ย ตั้งหลักใหม่ เอาไป โอเคเลยโอ้ยโอ้นิดเดียว โอ้ยปั่นมาเกมนี้ ผมมาแล้วทุกคน ผมมาแล้วโอ้ยโอ้โหล้มเดี๋ยว ตั้งหลักใหม่ <laughs> ตั้งหลักใหม่ มาแล้ว ผมมาแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้ยผมตกรอบแน่เลยทุกคน ผมไม่รอดแน่เลยอ่ะ โอเค ด่านนี้ยากมากอ่ะ โอ้โหไม่ทันครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปต่อยสักเกมแล้วกัน โอ้ skin แต่ละคนน่ารักมาก ไป ระวังไม้กวาดโดด โอ้ย กระโดดโอเค กระโดด กระโดด โอ้ยโดดโอเคเรา no damage อยู่ครับตอนนี้ โอ้ยโดดขึ้นนี้ ไปเลย เสียงวูวูกันน่ารักจัด <laughs> อ้าวไปเอื้อ โอ้ระวังระวังมันมาอีกแล้วเอื้อ โอ้ยเดี๋ยวจะหล่น โก โอเครอดละ จังหวะนี้ยังไง โดดโอเค ไปค่อยๆไปโอเครอดแล้ว ด่านนี้ยาวเนี่ย อันนี้เร็ว อันนี้ กับปิวมานี่ โดด ระวังไม้กวาดไม้กวาดเอ้ยโอเค เอ้ย เอ้ยโอเคโหชิวเฉียดมากครับทุกคน ผมโดดแล้ว เอ้ยไม่นะ โอ้ใจร้อนไปหน่อย ต้องใจเย็นๆโอเคใกล้ๆ เอ้ยจะทันไหมเนี่ย โดดแบบเฉียงๆโอ้โหไม่ทันครับทุกคน ทำไมงี้ไม่เกาะเนี่ยฮะ โอเคไป เฮ้ยเฮ้ยโดดรอหมุนมาอีก จังหวะนี้ต้องโดด โดดโอเค ไปโอเครอดแล้วครับทุกคน ด่านนี้ก็ยากอยู่นะ โอเค เราเน้นเข้ารอบครับไม่เน้นติดอันดับ <laughs> ไม่เน้นติดท็อปครับ <laughs> ไป ประตูอะไรวะเนี่ย เลือกสักอันนึงโอเค <laughs> พังเลย วิ่งไปเลย เอาเข้าไม่ได้ประตูล็อก โอเคโดดเข้าไป รอดูเพื่อน <laughs> โอ้ย เราก็โดดเอาหน้ากระโดดเอาหน้าชนใส่ ประตูไม่พัง เป็นชีวิตจริงเอ้ยหัวแตกแล้ว โดด Fall Guys นี่เหมือนเป็นเกมโชว์ครับทุกคนเป็นแบบแนวแบบเกมโชว์อะไรเงี้ยเนาะ เกมโชว์แบบ สไตล์ญี่ปุ่นอะใครเคยดูไหมครับพวกเกมโชว์ญี่ปุ่นแบบเนี้ยตะลุยผ่านด่านอะ โดดอุ้ยสูงจัง โห easy มากด่านนี้บอกเลย ผ่านแล้วแหละ โอเค อ้าวยังมีคนกระโดดอยู่เว้ยเฮ้ย รู้ skin น่ารักจัง เป็นหมาป่าเลยอะน่ารักโอเค แหมเราเข้ามาด่านที่3แล้วทุกคน ด่านอะไรวะเนี่ย โก อุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีอะไรกระเด็นมาด้วยอุ้ยจอยเกม อุ้ยมีจอยเกมกันดิ โอ้ไม่นะอุ้ยแม่เหล็กโอ้ ดาวหลบอุ้ย เชียว จอย อุ้ยจอยเกมยักษ์อุ้ยดาวเสาร์อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยหลบอุ้ยแม่เหล็ก ดาวเสาร์ อย่างรอดอยู่อุ้ยระวังหล่นโอ้ยมีคนโดนตกไปแล้ว4คน โอ้คืออยู่มาทางนี้หน่อยมันเอียง ดาว อุ้ยดาวเสาร์ เต็มหน้าเลยโอ้ยจอยเกมโอ้ย ผ่านด่านนะครับทุกคน ผมผ่านด่านหรือผมตกวะเนี่ยมองไม่ทันครับ ลุ้นกัน ผมผ่านด่านหรือผมตกวะเนี่ยอ๋อผมผ่านครับทุกคน โอเคหุยมาลึกกันเนี่ยรอบนี้ เอาอะไรวะเนี่ย ผมหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อุตส่าห์ไปได้ลึกแล้วนะเนี่ย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมคนละ1ไลค์ ขอคนละ1ไลค์เนาะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม